Hollywood Game Night Thailand ยาสีฟันซิสเทม มา Ultra Care and Protect เอเซนต์ Soft Plus ผลิตภัณฑ์ซักผ้าผสมสารปรับผ้านุ่ม
ยังอยู่กันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับ ทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม HD ของเรา เกมเกมนี้ครับเป็นของขวัญที่มอบให้กับพวกคุณในวันปีใหม่แบบนี้ มันจะมีของขวัญให้คุณอยู่ข้างในนะครับผม
คุยเหรอของขวัญ
แล้วก็วิธีการก็คือเราจะเล่นเหมือนเก้าอี้ดนตรีพอผมบอกเริ่มปุ๊บเนี่ยคุณเอากล่องวางบนเก้าอี้ของคุณ แล้วดนตรีก็จะมาแล้วเราก็วนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆผมจะอ่านโจทย์ให้ฟังมันจะมีลบออกไปทีละสองคนสองคนสองคนเร็วมากนะครับผมคือในแปดคนนี้มีเพียงแค่หกคนที่เคยทำแบบนี้ปึ้งดนตรียังไม่จบคุณวนไปก่อนคุณวนไปพอดนตรีหยุดเมื่อไหร่ปุ๊บคุณคว้ากล่องเลยที่คุณคิดว่าถูกนะครับจะมีสองคนที่ผิดสองคนนั้นต้องเปิดกล่องของขวัญมาเมื่อคุณเปิดกล่องของขวัญมาปุ๊บคุณได้ของมาเรียบร้อยคุณทำตามโจทย์ที่ผมบอก
แน่นอน
พร้อมไหม
มากมาก
พร้อม ถ้าพร้อมแล้วนะครับนี่คือซุปตาคว้ากล่อง พร้อมแล้วดนตรีมา
เฮ้ย
ซุปตาทั้งแปดคนที่เห็นอยู่นี้มีเพียงแค่หกคนเท่านั้นที่เป็นคนกรุงเทพ
ไปไหนไม่ได้แล้ว
สองคนนะครับที่ไม่ใช่คนกรุงเทพนะครับก็คือ คุณ มากปริน และคุณไบรท์วัช
เอ้า เอ้า
วชิรวิทย์ครับผม
เอ้า เอาเราไปเป็นคนอะไรอ่ะ
ไบรท์เป็นคนนครปฐม
ไอ้ยะ
มากเป็นคนลำปาง
โอ้
เหนือด้วยเหรอ
อ้าวเพราะฉะนั้นคุณสองคนจากทีม
จบเลย
มันก็บอกอยู่ลาดพร้าวลาดพร้าวบ้านอยู่ลาดพร้าวลาดพร้าว
อันนั้นบ้านที่เขานอน
เล่นละครด้วยกันบอกอยู่ลาดพร้าวพี่
บ้านที่เขานอน
อ่ะคุณสองคนเปิดดูครับว่าของขวัญของคุณคืออะไร
เปิด เปิดพี่เปิด
ในนั้น
พี่หยิบเลยป่ะ
หยิบขึ้นมาเลยครับโอ้เป็นกระเป๋าด้วย
โอ้ยบาลองด้วย
อันนี้เป็นกระเป๋า
บาลอง
มีเหรอไม่มี
ไม่มีแล้วมีเขียนป้ายอะไรครับ
เขาเขียนว่าอะไรพี่
มีการ์ด
อ๋อรวมกันพวกคุณสองคนได้กระเป๋าเดินทางอ้าวเดินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามีวงเล็บด้วยนะ
เออ
เดินไปเรื่อยๆในสตูจนจบเกม
ก็ดีไม่ไม่ดีแล้วพี่จิตรนะพี่บอล
อ่ะ ใช่เนี่ยคุณวนๆอยู่แถวๆเนี้ย
ไม่ไม่เดิน เดินเดินเรื่อยๆดีนะเพราะว่าเพราะถ้าเราอยู่ที่เดี๋ยวมันมีภาพซ้อนขึ้นมาเดี๋ยวหลอน
อ่ะคุณเดินกันไปนะสองคนเดินไปเรื่อยเลย
ไม่ผมว่ากระเป๋า กระเป๋าผมว่ากระเป๋ามันใหญ่มันกระเป๋าเดินทางมันต้องมีสัมภาระไง
ทำไงอ่ะ
อ่ะพี่สมจิตเจอนะ
พี่ใส่ไปเรื่อยๆเข้าไป
เราไปเติมกันดีกว่าไหม
เข้าได้จริงมั้ยเนี่ย
แล้วถูกคู่ซะด้วย
อ่ะแล้วมึงลากไป
โอเค พวกคุณเป็นคนเลวเขาโอลิมปิกเหรียญทองนะไอ้บ้า
เคลียร์นี่นะเคลียร์นี่นะเคลียร์นี่นะ
ยังยังยังไม่มาช่วยอีก
ถ้าอย่างนั้นสองคนนี้นะครับออกไปก่อนนะไปไปนั่งตรงนู้นได้เลยครับไปนั่งตรงนู้นได้เลย พร้อมเตรียมตัวดนตรีมา
เฮ้ยเก็บ
ซุปตาทั้งหกที่เหลืออยู่นี้มีแค่สี่คนครับที่จบจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วนไปอย่าเพิ่งเพลงยังไม่หมดวน
อเล็ก อเล็กไม่น่ารักเลยอ่ะ
สองคนนะครับที่ไม่ได้จบจากธรรมศาสตร์นะครับจบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับคือคุณพีพี
พี่อะ
<laughs> หา กับคุณแอนซีเลียม
อ้าวโหหนักเลยหนักเลย
คุณแอน คุณแอนซีเลียมนี่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคุณสองคนครับเปิดของขวัญดู
ครับ
เหลืออเล็กคนเดียว
เฮ้ยเออ
คนเดียวก็สู้ได้เชียวนี่
ในนั้นมีอะไรครับเอามาดูดิฮะ
มีลังค่ะ
อันนี้มีลังของคุณมีอะไรฮะ
นก
คุณได้ของขวัญวันเกิดโอ้ยวันสองของขวัญปีใหม่เป็นรังนกเอออ้าวสองคน
ลังนก
ขอบคุณมากเชิญดื่มออกไปเลย
ก็ยังดีได้รังนกไม่ได้รังแค
โอ
โอ้ยทำไมเงีย้บเลย
ย เงียบน่าใจหาย
ใช่สิ
ทำไมอ่ะ
อเล็กสู้สู้อเล็กสู้สู้
บอกได้รังนกดีไม่ได้รังแค
อ๋อไม่มีใครเล่นด้วย
ครับ
ไม่แต่ถ้าชมพู่ส่งซิกมาให้พี่นะพี่ให้คนที่รับมุกแรงที่สุดเลย
ผมเก็บกล่องให้แล้วผมเก็บกล่องให้แล้ว
ตะเกียเขาได้รังนกไป
อันนี้เป็นรังกับเป็นนกแหมถ้าอีกคนได้แป้งแคมันจะรวมกันเป็นรังแค
เบ้เบ้
อะไรแต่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 
อ่ะ โอเควางกองวางกองเหลือกันอยู่ในทีมทีมอเล็กเหลือคนเดียวเหรอ
ใช่
อันนี้อันนี้คือชนะคนเดียวเหรอครับ
โอ้โห อะไรนะถ้า
ชนะคนเดียวเหรอ
ถ้าคุณสามารถปราบออกได้หมดเนี่ยคุณชนะคนเดียวเลย
เฮ้ยสู้
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เอาหน่อยเอาให้
เอาหน่อย
ๆเอาหน่อย
มันรู้
เอาหน่อยจาน
พร้อมดนตรีมา
ขอดู
ซุปตาที่เหลืออยู่ทั้งสี่คนนี้มีแค่สองคนเท่านั้นครับที่เคยได้รับรางวัล Cash Award สองพันยี่สิบเอ็ด
สองพันยี่สิบเอ็ดหรอ ก็ไม่นานมานี้นี่หว่า
ใช่ปะวะ ใช่คิดว่าใช่
มีสองคนนะครับที่เคยได้รับรางวัล Cash Award ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะนี่ปีอะไร
ยี่สิบสามเอ้ย
ยี่สิบสามยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เราเอายี่สิบเอ็ดนะสองคนนะครับ ที่ผิดก็คือคุณเชียร์ที่คำพร กับคุณเบลล่ารานี
เฮ้ย เฮ้ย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 
เป็นไงสมน้ำหน้า
เดี๋ยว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 เราว่าเบลล่า โอ้โหตายแล้ว
อาของขวัญของคุณทั้งสองคืออะไรเปิดดูเลยเลยฮะ
สวยเลยแม่งเลย อ้วนอ้วน อ้วนสวย
อย่าบอกจะเอาหัวมุดเข้าไปอีกนะ
ได้เลย อ้าวไอ้น้อง น้ำหอมเป็นอย่างงี้
เอ๊ะได้น้ำหอม
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย
ฉีดเลยฉีดเลยฉีดเลย
จะฉีดให้ตัวฉุนใช่
อ่ะออกไปได้เลยเหลือกันอยู่สองคนแล้วครับดวลกันตัวตัว
โอ้ยอเล็กเอ้ย
ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรเหลือแค่คนเดียว
มันใช้กำลังมันใช้กำลังได้มา
อะไรนะ
มันใช้กำลังได้ไหมครับ
โถ
ทำ
พี่ลูกสองกระดูกเปาะมาแล้วลูก
<laughs> พร้อมดนตรีมา
แทกไปก็หัก ไม่รู้โจทย์เลยยังไม่รู้โจทย์เลยมึง โจทย์อะไร
ซุปตาคนนี้ที่เราให้คุณเลือก มีเลือดกรุ๊ปบี
อันนี้ไม่รู้ไม่รู้เดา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  เล็กเดา วินวินวิน วิน เดาเลยเดาเลย
ไม่รู้เลย ใครวะ
เต้นไปเต้นไป
แลกไหมแลกไหมไม่แลก
ย่า ไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกัน
เดาเดาเดา
เดาอะเอา
เรียบร้อย
แลกไหม
แลกหรือไม่แลก
ด้วยพี่ถ้าเกิดว่าย้อนย้อนภาพดูตั้งแต่จับแรกๆอ่ะ
ผมผมผมเชื่อในตัววิน
นี่เลือกบิลกินมาตลอดทุกข้อเลยนี่
ผมก็วินแทบทุกข้อเหมือนกัน
อ้าวถ้างั้นแล้วแต่โชคชะตา
ปล่อยไว้อย่างนี้นะ
เอาเอากันเลย
แลกไหมแลกไหม
ไม่แลก กล่องอะไม่แลกแต่แลกแทนได้ไหม
แค่ ไม่ได้ฮาแต่ได้อารมณ์ดี
เอ
แน่
อ พร้อมแล้วเฉลยกันเลยนะครับ
ผม
คนที่ไม่มีเลือดกรุ๊ป บี เพราะฉะนั้นคนนี้ผิดนะ ก็คือ
บิวกิน
คุณ
วันนี้มันมีของ
คุณวินครับเมธาวิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คนที่
อ่ะ
ตอบผิดต้องมีของขวัญที่คุณจะต้องเปิดดู
อุ้ยน่าเศร้าอุ้ยน่าเศร้า
ชนะอันเนี้ย
อุ้ยน่าเศร้า
น่าเศร้าน่าเศร้า
ไม่เป็นไร
แต่คนถูกอะได้ทอง
แฟนผมน่ารัก
แลกไหมฮะ
จังเลยครับแลกอะไรละผิด
อ่ะเปิดดูนี่ของคุณมีอะไร
ทองที่ <coughs> ที่มาเป็นฝอยครับ
ทองที่เป็นฝอยเอาแล้วพี่สมจิตสบายแล้ว เอาแล้วว้า
โอ้โห
ย
เข้าทาง
ผมขอ
มาแล้วมาแล้ว
นี่ โอ้โหย้
โอ ยท่านี้หวานเลย
กำลังคอแห้งเลย
แล้วคนชนะได้อะไรเปิดดูนี้ของขวัญปีใหม่ของคุณ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย กระเป๋าหลุย
เฮ้ยไอ้บ้าเราลงทุนกันขนาดนี้เลยเหรอกระเป๋าหลุยเลยเหรอ
กระเป๋าหลุยทิพย์
อ๋อหลุยทิพย์หลุยทิพย์อ่าจบไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เล่นกับทีมงานของเราเขาคิดมานะเขาคิดมาแต่ละอันเนี่ยมุกเขาคิด
อ๋อจะ
เช็ดมือไหมเนี่ย
มาเ
แล้วให้
ดีๆ
ป็นหลุยทิพย์ด้วย
จริงป่ะ แล้วให้จริงป่ะ
อันนี้แล้วแล้วโปรดิวเซอร์ของรายการเนี้ยชื่อไอ้หลุยด้วยนะฮะจำเอาไว้นะฮะไอ้หลุยนะไอ้หลุยหลุยทิพย์
เหรอฮะ กระเป๋าหลุย แล้วแล้วเขาให้ให้จริงเปล่า
เขาบอกว่าไปเอาทิปกับไอ้หลุย หลุยทิปให้
อ๋อหลุยทิพย์ให้เหมือนเวลาไปหลุยไปเที่ยวแล้ว
เอ อ เอาละจบเรียบร้อยนะครับผมข้อสุดท้าย e melody ข้อละห้าคะแนนใครจะอยู่ใครจะไปช่วงหน้าครับ
เกมซุปตาคว้ากล่องครับเป็นเกมที่ต้องใช้ความรู้รู้เรื่องเกี่ยวกับดาราเยอะมากครับแล้วตอนแรกนึกว่าจะดีใจได้ของรางวัลปีใหม่เป็นพี่สมจิตกับพี่มาร์ทครับที่พี่มาร์ทได้กระเป๋าแล้วพี่สมจิตได้คำว่าเดินทางรวมเป็นกระเป๋าเดินทางแล้วพี่สมจิตเขาก็เข้าไปอยู่ในกระเป๋าให้พี่มาร์ทลากไปครับ แชมป์โอลิมปิกของผมแล้วเกมนี้ผมก็ชนะไปนะครับต้องขอบคุณพี่ชมพู่จริงๆครับที่เหลือเป็นคนสุดท้ายแล้วก็พี่ชมพู่ก็ทำให้ทีมเราชนะไปได้ขอบคุณมากครับ